แพท
ใช่ไหม
นายเดินมาคุยเหรอ นายเดินมาคุยเหรอ
ฮะ
นายเดินลงมาเหรอ
ยัง
อ๋อใช่เหรอ เดินกลับมาแล้วน่ะ
เขาโทรหา
อันนี้คือเข้ามาหรือยัง รถติดเหรอ
โอ้โหมองตรงนี้แบบ
แพทลงมาเหรอหรืออะไรหรือไม่ได้ลง
คือไม่แน่ใจโซบีเดินไปคุย เดินไปโทรหาแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมคันนั้น
นึกว่าแพทอะคือนี่
อีอุ้ม
ไม่
อีอุ้ม
อีฮันนี่อะ
มึงแพทไม่ได้ตัวขนาดนั้นจ้า
ไม่แต่ก่อนไกลๆผอมมากเลยนะ
อย่าไปพูดอย่างนี้
เฮ้ยแต่อีนี่เหมือนแพทอยู่นะ อีอุ้มอะ
สวัสดี ตอนนี้ก็ รอกันทุกสำนักอะ
มาคนเดียวเหรอ
น่าจะมีเรซซิ่งมาไหม เพราะว่า ไลฟ์อยู่
เขากลัวไม่ทัน
มาจากไหนเนี่ย
มาร์คต้วน
พลอยเชอร์มาน
อ๋อพลอยเชอร์มาน
จะไม่เจอเลยมั้ง
ร้อนว่ะ
ไลฟ์อยู่แล้วมาพูดอะไรกระป๊อกกระแป๊กตรงนี้
มันจะเป็นแบบทางลูกรังอะ
คนดูกี่แสนคนนะ
500,000พรุ่งนี้รับเงินล้านจาก YouTube เปล่า แพทมาแล้วนะ
ใครไหนอะ
น่าจะอยู่ในรถ
อะไรนะ
ไม่คือแพทอะเขาอะไม่ให้สัมหรอก แต่ว่า เบนซ์อะคราวที่แล้วมันให้สัมไงเขาให้สัมไง
เออเอ้าอ๋อที่เขาไปตั้งลายกล้องคือตรงนั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาต้องเดินข้ามคลองสะพานที่เรือนจำออกมาแล้วก็มาโผล่ตรงป้ายขาวๆนั่นน่ะออกมา
นี่หนูไปตั้งกล้องไลฟ์สดก่อนแล้วกัน
เออ
ไม่ควรใจนี่ไหมอะจะให้สัมไหม
ไม่รู้แต่คราวที่แล้วเบนซ์อะให้สาม ที่แม่มารับรอบที่แล้วอะตอนนั้นแพทเพิ่งคลอดเรซซิ่งไง
อ๋อ ไม่แต่หนูไม่รู้จักใครเลยไปตั้งมันจะประหลาดปะ
เฮ้ยมีแว่นก็ตั้งอยู่แถวนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวเราไลฟ์ใหม่ตอนที่มีความคืบหน้านะ
ยังไม่มีอะไรเลยมันเป็นหนูเหลืออยู่40%เนี่ย พอเชอร์มาหนูยังไม่ได้เอาลงเลยชีวิตอะ